สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งสิริพัฒน์จาก Doctor Tulaya Community ค่ะ วันนี้หมออยู่ที่พัทยาค่ะ และก็มีความยินดีอย่างยิ่งเลยที่จะพาทุกท่านมารู้จัก Pattaya water sport club นะคะ มารู้จักกับพี่อู๊ดกัน สวัสดีพี่อู๊ดค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อู๊ดแนะนำตัวด้วยค่ะ
พี่หมอครับ ครับก็ พี่อู๊ดนะครับอ่าถ้าอยู่ในวงการเรือก็จะรู้จักกันพี่อู๊ดเกี่ยวกับกีฬาทางน้ำ ทุกชนิด
ด้วยความที่เป็นคนที่ชอบเล่นล่องเรือไม่ได้เล่นเรือนะ แล้วก็อยากจะหัดขับเรือ อยากจะมาเล่นกีฬาทางน้ำทีนี้ก็มีคนไข้ที่เคารพอยู่ท่านหนึ่งคือพี่ปูพี่ปูบอกว่าเนี่ยต้องมารู้จักพี่อุ๊ดเลย
ฮะ
มาหาแล้วก็มาเที่ยวด้วยกันที่นี่วันนี้มาที่พัทยาก็เลยอยากจะให้พี่อุ๊ดเนี่ยพาเที่ยว ที่ Pattaya water sport club นี้ของพี่อู๊ดนะคะ แล้วก็พาดูว่าพี่อู๊ดมีทำอะไรบ้าง
ฮะ
แต่ก่อนที่จะไปเข้าถึงตรงนั้นนะคะ อยากให้พี่อู๊ดเล่าก่อนว่า เอ๊ะอยู่ดีๆมี ที่จอดเรือเยอะแยะเลยในกรุงเทพ แล้วทำไมเหตุไฉนมาอยู่ตรงนี้นะคะ อะไรที่ทำให้ปรับเปลี่ยนแล้วมาอยู่ตรงนี้แล้ว happy มากยังไงบ้างอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะคะ
ก็เริ่มต้นก่อนก็ผมชอบทางน้ำมากแล้วก็เริ่มต้นจากท่องเที่ยวจากแม่น้ำก่อน
ค่ะ ค่ะพี่ ค่ะ
ซึ่งประเทศไทยเนี่ย
หลายปีแล้วเนาะ
เกือบยี่สิบปีละ ที่อยู่ในแม่น้ำ
ค่ะ
อ่าเจ้าพระยาเนี่ยเสน่ห์ของเขาสวยมากถ้าเราได้ล่องตามนึกถ้าพี่หมอเคยล่องจะเห็นวัดสวย
ค่ะ ใช่ มุมมองทางน้ำเนี่ยมันพิเศษมากเลย
ๆใช่ครับ
แล้วบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาอลังการนะ เขาอลังการมากๆ เราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสมัยก่อนน่ะเราถึงบอกว่ากรุงเทพมันคือเวนิสตะวันออก
ใช่เลยเป็นเวนิสเลยฮะ
เพราะว่าสวยสวยในการ ทางน้ำนี่แหละ
ต้องบอกว่าสมัยก่อนเมืองไทยเนี่ยเดินทางทางน้ำ
ใช่ค่ะ
แล้วทุกอย่างอ่ะจะถูกโชว์ไปหันหน้าเข้าแม่น้ำแล้วก็ตามเอ่อลำคลองถ้าเราเดินทางตามแม่น้ำเนี่ย
ใช่เลยใช่เลย
เอ่อถึงลพบุรีได้เลยซึ่งไปถึงอ่าปางช้างไปถึงอะไรสถานที่ต่างๆแล้วก็มีการเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของของอ่าอยุธยา
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นทางน้ำ
พี่มีทริปหนึ่งอ่ะ น้องพาแฟนๆ Doctor Tulaya Community ไป ไปดูพระอาทิตย์ตกตรงวัดชัยวัฒนาราม
อ่าวัดชัยสวย
คืออลังการมากนะตรงนั้นน่ะ
อลังการมาก
แล้วเราก็ลงเรือแล้วก็ไปไหว้พระตรงนั้น แต่ทีนี้อ่ะจากตรงนั้นเนี่ยค่ะ แล้วพี่ได้ขยายมาอยู่ตรงนี้นะคะ มันมีอะไรเป็นเป็นจุดที่เอ่อมากกว่าการท่องเที่ยวอ่ะ
แม่น้ำเนี่ยก็สวยอยู่เอ่อส่วนหนึ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอ่าการที่คนเล่นเรือเนี่ยเอ่อเหมือนต่างประเทศเนี่ยล่องออกมาแล้วสามารถมาเที่ยวเอ่อเกาะสีชัง เอ่อซึ่งมีเจ้าพ่อเขาใหญ่แวะชลบุรีอาจจะเข้าบางปะกงซึ่งมันเป็นอีกอันหนึ่ง ที่ที่ผมอ่าอยากจะทำตัวเนี้ยแตกขึ้นมา อ่า
นี่คือลงจากแม่น้ำในกรุงเทพเลยใช่ไหมคะพี่อ๋อ
ใช่ครับวิ่งออกมาเลยเพราะสมัยเนี้ยเขานิยมวิ่งกันออกมามาก
โอเค ค่ะ อา
อ่าอย่างล่าสุดเนี่ยเราวิ่งอ่าคลองสรรพสามิต
ค่ะ
ซึ่งไม่ออกทะเลนะฮะ
ค่ะ
คลองสรรพสามิตผมเรียกทริปว่าสามสมุทรสมุทรปราการสมุทรสงคราม
อืม โอ
สมุทรสาคร
้ ค่ะค่ะ
อ่าแล้วก็วนออกทะเลเข้ามาใหม่ก็เลยอยากจะทำตัวเนี้ยเป็นอ่ารูทของการท่องเที่ยว
ค่ะค่ะ
ทริปหนึ่งวันได้เลยมีโอกาสพาพี่หมอ
สงสัยจะต้องจะต้องจะต้องขอให้พี่อู๊ดจัดให้แล้ว
ยินดีเลยผม
เราพาชาว Doctor Tulaya Community ไปเปิดทริปสามสมุทร
ฮะ
ให้พี่อู๊ดช่วยจัดให้เนาะสัญญาไว้เลยตรงนี้นะคะทีนี้พี่อู๊ดก็จะมีแรงบันดาลใจในเรื่องของการจัดการท่องเที่ยวทางน้ำนะคะแต่ดูเหมือนกับว่าชอบความครบวงจรด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะ ใช่ครับ
ปรากฏว่าคนคนหนึ่งที่หลงไหลการเดินทางทางน้ำมากๆเขาไม่ได้มองการเดินทางทางน้ำหน้าเดียวแต่เขาพยายามมองแบบครบวงจรในความครบวงจรตรงนี้นอกจากการท่องเที่ยวแล้วก็มาเรื่องของการจัดการการเก็บการจอดเรือเอาไว้ที่ไหนมายังไงแล้วยันไปถึงเรื่องของ water sport มันมายังไงพี่เห็นว่าพี่ชอบ
ครับ
water sport มากเพราะอะไร
ส่วนหนึ่งก็คือเอ่อกีฬาทางน้ำเนี่ยมัน
ค่ะ
safety
อืม
การขี่เจ็ตสกีเร็วๆพอเราล้มไปในน้ำหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะถูก
ค่ะ ไม่รุนแรง
soft ว่ายน้ำอ่าเป็นกีฬาที่อ่าสามารถ soft แรงเราได้ก็คือลดการอ่าสึกหรอในของบางส่วนเพราะว่าออกกำลังกายในน้ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันดีมาก
ค่ะ
นะแล้วก็ได้เย็นแล้วก็ท่องเที่ยวไปในตัวด้วยส่วนหนึ่งก็คืออ่ากีฬาทางน้ำเนี่ยตอนนี้กำลังฮิตมาก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น wake surf เป็น surfboard ทำให้ร่างกายสรีระสวยงาม และอีกอย่างหนึ่งผมชอบ
อะไรพี่
ลูกสาวหรือเพื่อนๆเขาเนี่ยเวลามาอยู่ชายหาดแล้วเล่นพวก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
water sport ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
windsurf kitesurf
ค่ะ
เขาโชว์ความสาวของเขาด้วยโดยที่แบบเป็น
อา
sport girl มันดูไม่โป๊เขาสามารถ
ตอนนี้เลย
ใช้สีสันใช้ร่างกายแล้วก็เล่นกีฬาแข็งแรงแล้วดูแกร่งไปเลย
ค่ะ ดีดี
ฮะ
ตรงนี้เนี่ยนอกจากจะมีทุกอย่างนะคะมีครูสอนด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับตรงเนี้ยเราจะมีครูสอนแล้วก็มีการสอบถามก่อน
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะลงการแนะนำอ่ากีฬาบางอย่าง
ค่ะ
ถ้าชอบอ่าท่องเที่ยวเราก็จะแนะนำจุดเกาะตรงนี้จอดได้เกาะตรงนี้เป็นอ่าส่วนของทหารส่วนนั้นอ่าตรงนี้เป็นที่จุดดำน้ำเพราะมันแตกได้หลายอย่างกีฬา
ค่ะ อืม ค่ะ
ไป snorkeling scuba dive free dive ฮะระหว่างเดินทางเนี่ยก็เล่น wake surf wake ไปได้เลย
เรียกว่าเอ่อแตกออกไปได้หลายชนิดมากเดี๋ยวนี้มันมีไอ้พวกสิ่งต่างๆที่มันเป็นเครื่องมืออุปกรณ์เยอะมากที่เป็นมอเตอร์อะ
ใช่ครับ
หมอน่ะแทบจะไม่รู้จักเลยว่าเขาเรียกว่าอะไรบ้าง
ต้องแยกฮะจะเป็นเครื่องยนต์กับใช้ลม
อ๋อ
เครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นอ่าพวกเรือที่ใช้ระบบขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์ซึ่งใช้น้ำมันฮะส่วนพวกลมเนี่ยก็จะเป็นพวกเรือใบที่เราใช้อ่าธรรมชาติ
มันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะคะแล้วก็ได้ได้ได้ใช้ทั้งตรงนี้ความเข้มแข็งในใจแล้วก็การวางแผนดูสิ่งแวดล้อมอะไรต่ออะไรด้วยนะคะใช่ไหม
ใช่ครับเนื่องจากภูมิประเทศบ้านเราเนี่ยมันดีมากของเราเป็นอ่าวซึ่งซึ่งวิ่งไปปุ๊บเนี่ยมันก็ยังเป็นจังหวัดต่างๆซึ่งมันมีแหล่งท่องเที่ยวมีเอ่อเอ่อริมทะเลไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลหรือว่าอะไรของแต่ละจังหวัด
ค่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการไปทางเรือก็คือว่าสมมุติว่าเราอยากจะได้อะไรทานเนี่ยมันง่ายเลยเนาะในการที่จะติดต่อชาวประมงหรืออะไรในราคาที่ย่อมเยาแล้วสด
สะดวก
สดอร่อยและไม่แพง
อร่อยไม่แพง
มีความสุขใจในการเที่ยวนี้ได้เลยทางเรือ
อืม
กีฬาอีกอันหนึ่งอะที่หมอดูในดูในของพี่แล้วเห็นว่ามีแต่เรียกไม่ถูกอะไอ้ที่ที่ใช้แรงดันน้ำแล้วเราลอยขึ้นไปได้
อ๋ออันนั้นเขาเรียก flyboard ฮะ
flyboard อืม
ฮะ flyboard
ใช้ยังไงอะใช้หลักการยังไงพี่
อ่าจะเป็นแรงดันของเจ็ตสกีเป่าน้ำขึ้นไปแล้วก็น้ำเนี่ยจะออกที่เท้าจะคล้ายๆไอรอนแมนเราจะยืนบนอ่าโดยใช้แรงผลักของน้ำ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ฮะ
อย่างงี้แปลว่าเราอะจะรู้สึกเหมือนเราโดนเราโดน push ขึ้นไปเลยใช่ไหมคะเออ
ใช่ครับจะดันขึ้นไปเลยแล้วเราก็จะอยู่ทรงตัวอยู่คล้ายๆหลักการคล้ายๆเซกเวย์
อ๋อ ค่ะอ๋อ
การก้มตัวไปข้างหน้าการอ่าเงยตัวไปข้างหลังเดินหน้าหรือถอยหลัง
บาลันซ์
balance
นอกจาก flyboard แล้วมี wakeboard ด้วย
ใช่ครับ
อา
มี
แล้วแล้วอะไรอีกคะ
อ่า wakeboard ตอนเนี้ยมันจะเป็น jet surf ซึ่งเป็นมอเตอร์
อา
สามารถขับไปได้เองแล้วไม่ไม่ไม่ต้องมาเล่นท้ายเรือ
ขับเองเลยออกไปเลย
ใช้รีโมทที่มือแล้วก็ พายืนบนบอร์ดแล้ววิ่งออกไปได้เลยจะเหมือนแผ่นบอร์ดเนี่ยแต่มีมอเตอร์เป็นเครื่องเจ็ต แล้วเรารีโมทความเร็วอะ
ความยากอยู่แค่ต้องทรงตัวให้ได้ใช่ไหมคะเออ
ใช่ครับยืนบนบอร์ดให้ได้
จริงๆมันก็เหมือนเหมือนไอ้อะไรนะ เอส ยู พี
คล้ายๆกันแต่ใส่มอเตอร์
อา
เอส ยู พี ตอนนี้ก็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 ดัง
ถ้าถ้า เอส ยู พี เรายืนได้อันนี้เรายืนได้สบายมากเลย
สบายมาก
อามันหลักการเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าความเร็วอะมันจะมากกว่า เอส ยู พี
ว้าว
ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โฮ อ่ะลองพี่ลองเล่าให้ฟังสมมุติว่าวันนี้น้องมาแล้วน้องบอกว่าพี่ขาช่วยจัดให้อยากจะเล่น water sport อะไรบางอย่างอย่างเงี้ยวันนี้คลื่นลมขนาดนี้เวลาประมาณบ่ายสองโมงเนี่ยอย่างเงี้ยทัศนาแล้วเนี่ยเล่นอะไรได้สมมุติเราเดินมาเนี่ย
วันนี้วันนี้น่าจะเอ่อเล่นแค่เจ็ตสกีที่เป็นเครื่องยนต์มากกว่าเพราะวันนี้มีคลื่นลมมีคลื่นสูง
เหรอ อ๋อวันนี้คลื่นลมแรง
สำหรับมือใหม่เนี่ย
อ๋อ
มันจะหัดยากนิดนึงสำหรับ kite แล้วก็เอ่อพวก windsurf
อ๋อ
เพราะมันมีคลื่นแล้วก็กีฬาทางน้ำเนี่ยข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันออกกำลังกายโดยที่ตัวเองเหงื่อออกไม่รู้ตัวนะพี่หมอ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
อืมเพราะมันลงน้ำมันจะถูกชำระไป
ใช่
จะไม่ว่าแต่มันจะไปรู้ตอนเลิกเล่นแล้วโอ้ยเมื่อยขาเมื่อยน่องมาก
เหนื่อยมาก อา อา
ถ้าเล่น wake เนี่ยจะปวดกล้ามท้องมาก
อืม
แต่ตอนที่เล่นจะไม่รู้สึกตัว
เวกนี่เป็นยังไงนะ
wake ก็คือ wake ท้ายเรือ
ค่ะ
wake สกี
โอเคก็คือยืน
อ่า ยืน
ยืนอยู่ท้ายเรือนี่ก็โอ้โหได้ได้
ครับ
core muscle เลยนะ
ทั้งบ่าทั้งบ่าเก่งทั้งท้อง
เกร็ง เหมือน plank
ครับ
<laughs> ยืน
คือ
plank
เล่นสองอาทิตย์นี่กล้ามท้องขึ้นเป็นลูกๆ
ทีนี้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยค่ะตรงนี้เราก็เปิดมาแล้วเจ็ดปีเนาะแล้วก็มีบริการเรื่องของสปอร์ตทั้งวันมีร้านอาหารด้วยใช่ไหมคือครบวงจรเลยจอดเรือ
ครบวงจรจอดเรือ
มาถึงเนี่ยเรียกว่าฉันมาแต่ตัวได้ไหมฮะดิฉันมาแต่ตัวเนี่ย
มาเลยครับ ฮะ
ดิฉันพร้อมลงไหม
มีขอมีชุดเปียกๆสักนิดนึงแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ควรชุดที่พร้อมเป็นเวทสูท
โอเค แล้ว ค่ะ โอเค
มีทานอาหารมีอาหารมีร้านอาหารที่นี่ด้วย
มี มีร้านอาหารที่นี่ด้วยอ่าโอเค
แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนความรู้ได้ในกีฬาเพราะว่าที่นี่จะมีนักกีฬาครบเกือบทุกอย่าง
แสดงว่ามันก็สมชื่อแหละนะของคนรัก water sport ที่พัทยาคือสมชื่อคลับก็คือมีทุกอย่างเลยนะคะให้พวกเราในวันนี้นะวันนี้ก็จะขอขอบพระคุณพี่อู๊ดมากที่เดี๋ยวจะพาทัวร์เดี๋ยวจะพาดูนะคะหลังจากที่แดดร่มลมตกนิดนึงเราไปดูกันแล้วอาจจะลองเล่นอะไรต่ออะไรนะเดี๋ยวดูว่ากันต่อไปนะคะวันนี้จะต้องขอบขอขอบพระคุณนะคะพี่อู๊ดนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาพาเที่ยวแล้วสัญญาว่าเดี๋ยวเราจะมีทัวร์สามสมุทรพาชาว
ฮะ ฮะ
Dr.Tulaya Community ไปท่องน้ำทางเรือนะคะกันนะคะ
ยินดีครับ ฮะ
วันนี้ Dr.Tulaya Community ขอขอบคุณนะคะสถานที่Pattaya water sport club นะคะและเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการรักษาตาที่ Dr.Tulaya Community วันนี้หมอและพี่อู๊ดขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ